祝你生日快乐！
เย่
耶！
ให้โชคดีสุขี
ดีสุข
วันเกิ
วันเกิด
ด สิ่งประเสริฐได้หวังตั้งใจ
ได้ ลุงร้องเป็นไหม
ให้ได้สมดังฝันใฝ่
ตั้งแต่ เฮ้ยเย่
จิตแจ่มใส ทุกวันทุกคืน ให้ร่ำรวยเงินทองยศศักดิ์
เย่ เย่
ให้คนรักมากมีดาดดื่น ทำสิ่งใดจงรู้ล่วงราบรื่น
อ่ะร้องเร็ว
อายุยืนปลอดโรคปลอดภัย
เฮ้ย
Happy birthday to
โอ้ยใจเย็น
เย่
you.
เย่
Happy birthday to
ระวังเขาจับนะ
เย่
you.
เย่
Happy birthday, Happy birthday, Happy birthday to you.
ตบมือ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  ตบมือ ตบมือ
เอาใหญ่อะ ใหญ่ชอบ
เย้
เขายังไม่เขาบอก
ตบมือโอ้โห
อ่ะตบมือตบมือ
ตบมือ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 
โอ้โหดูสิเด็กนางมือ
ตบมือ ตบมือค่ะโอ้โหลืมเนาะโอ้
อย่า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 เราอะ
สู้น้ำตาไม่ได้เลย
ขอสีเขียวได้ไหม
ไม่สบายเดี๋ยวจะไปนั่นเออ
อันนี้พูดภาษาจีนมาเดี๋ยว พูดภาษาจีนอันนี้อัดวิดีโออยู่
เราพูดภาษาจีน
生日快乐啊！
โอเค
祝早生日快乐！
เซ็น